สวัสดีค่ะ วันนี้ใหม่จะพามารีวิวที่พักบรรยากาศดีที่เขาค้อกับบ้านต้นค้อนะคะ จะบอกว่าที่พักวันนี้ห้องเรากว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีตกแต่งจะเป็นสไตล์ loft เนาะเพราะว่าผนังก็จะแบบมีความปูนเปลือยเบาๆนะคะ พอเราเดินออกไปที่ด้านนอก ก็จะมีความเป็นระเบียงส่วนตัวแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ข้างล่างก็จะเป็นลานนั่งชิลนะคะ สั่งหมูกระทะมากินที่ด้านล่างได้เลย นั่งจิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆตรงนี้นะทุกคน โอ้โห บรรยากาศดีมากๆ แล้วตรงนี้นะคะเขาจะทำเป็นกระจกค่ะ กระจกยาวมากเลย ก็จะช่วยทำให้รู้สึกปลอดโปร่งนะคะ รู้สึกพื้นที่มันกว้างขึ้นด้วย ไม่อึดอัดเนาะ ในช่วงตอนเช้าๆอะค่ะเขาก็จะมีเป็น box set อาหารให้อย่างง่าย ๆนะคะ แล้วที่นี่นะคะเขาก็จะมีฟรี Wi-Fi แอร์เครื่องทำน้ำอุ่น ทีวี ตู้เย็น กาน้ำร้อนให้ครบเลยนะคะสำหรับใครที่อยากกางเต็นท์นะคะ ที่นี่เขามีบริการให้ด้วยท่านละ 200 เนาะพร้อมจุดบริการต่อพ่วงปลั๊กไฟนะคะ ห้องน้ำแยกชายหญิงมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ ตอนเช้าๆบรรยากาศก็จะได้ประมาณนี้เลย ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับบ้านต้นค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เที่ยวกันให้สนุกนะคะ